ครับนี่ผมเผาพ่อใหญ่หมอแคน
ทดสอบ
น้อยทองนวลครับนี่ครับ
อ่าอ่าเฮาที่แบบ
หมอแคนนี่โอ้โหฝีมือครับระดับประเทศครับพี่น้องเฮียหมอแคนโอ้โหแอลนี่สุดยอดครับ แต่ว่าแนวใส่แคนระดับหมู่บ้านครับโอ้ยนี่ครับไปได้ขวดผู้ใดมาบุญโอ้ย หากินง่ายครับ เป่าจนคุ้ยน้ำตาย่อยพี่น้องเออ งัวคุ้ยสะอึกสะอื้นนะครับพันนี้แค้นพ่อใหญ่หน่อยพ่อหน่อยทองนวลเนี่ยเออ ล่มดีครับครับ เออ
ครับครับนี่คือเสียงสแกน นะครับเริ่มแต่มือสีเลื่อนหายไปนะครับจังใด สืบสานประเพณีนะครับแคนแคนเต่าเดียวนะบ่ค่อยมี นะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะเฮาก็คงจะเป็นการอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์สิ่งดีๆงามซึ่งนับวันนะครับจะเลื่อนหายไป นะครับตรงนี้นะครับพ่อน้อยเฮานะพ่อน้อยก็ถือว่า เป็น บุคคลนะครับที่สืบสาน ตำนานอีสานของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็น พิณเป็นแคนนะครับที่ว่า มีความพร้อมเพรียงนะมีความพร้อมพร้อมนะครับในการ ตรงนี้นะครับจะได้ก็ต้อง แจ้งให้รับทราบนะครับวันนี้เฮาจะมี เป็นการสืบสานประเพณีนะครับประเพณีในส่วน แคนเต่าเดียวสร้างความบันเทิงนะครับเพื่ออนุรักษ์อนุรักษ์ พื้นดนตรีพื้นเมืองอีสานเฮานะครับเนาะอีนับแต่มือที่ที่เลื่อนหายไปนะครับ ครับ ครับกาสุขสำบายดีหมันไม่ให้กันนะคือเก่าพี่น้องเอ้ยย้อนว่าบุญของเฮาเคยได้แปลงความสร้างแต่ปางพ้นผ่านมา อาเกิดเป็นคนอยู่ใต้โลกล้นฟ้ายังลือสาไปไกลสุดมาเน่าแดนเมืองมนุษย์ส่วนบุญในน้ำป้อง อันนับประคองเอาไว้ในใจให้เพียรทำให้มีศีลมีธรรมอยู่น้ำกันฉันพี่น้องจนเห็นหม่องหอมดี อายุน้ำกันฉันน้องพี่ในพื้นที่ในเปรมสุขสนุกกินสนุกท่านทุกประการนั้นเรื่องล้วน อาสุขทั้งม่วนสุขทั้งไข่สุขใจใจบ่เอาอังหอดยำนอนหอดยำนางยังมีสุขตลอดลำย้อนบุญคำซอยสู้พี่น้องเออ
อีสานบ้านเธอ สารบันเทิง